สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ สนธิแฉลั่นบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียกอดีตสววันชัยเข้าพบผุดดีลลับเพียง 5 ชั่วโมงเปลี่ยนสีเชียร์นายกอิ๊งทันที สนธิเปิดหน้าชนอีกแล้วค่ะแฉสนั่นบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียกพบอดีตสววันชัยใช้เวลาดีลกว่า 5 ชั่วโมงเพื่อเปลี่ยนสีการเมือง เชื่อว่าคอการเมืองน่าจะรู้จักนะคะนายวันชัยสอนสิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะที่มักจะยืนอยู่ข้างความถูกต้องแล้วก็ต่อต้านตระกูลชินวัตรมาโดยตลอดค่ะแต่อยู่ๆพักหลังๆมานี้ทำไมหันมาเชียร์รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเชียร์นายกอิงอย่างออกนอกหน้าเหมือนเป็นคนละคนค่ะก็ทำให้หลายๆคนเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายวันชัยค่ะล่าสุดทางด้านของนายสนธิลิ้มทองกุลประธานที่ปรึกษาสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เจ้าของสำนักพิมพ์ในเครือผู้จัดการนะคะก็ออกมาเปิดเผยถึงการเปลี่ยนไปของนายวันชัยหลังจากที่เข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าเพียงแค่ 5 ชั่วโมงโดยมีรายละเอียดค่ะบอกว่าพอพูดถึงเรื่องของการปกป้องแพทองธารเนี่ยนะทำให้ผมอดพูดถึงคุณวันชัยสอนสิริไม่ได้ผมหวังว่าคุณวันชัยจะได้ฟังข้อมูลที่ผมจะพูดวันนี้นะคุณวันชัยตอนนี้เนี่ยกลายเป็นนิววันชัยไปแล้วไม่เหมือนวันชัยสอนสิริอดีตที่เคยปากกล้ายืนพูดโซ้ยในสภาแสดงความเป็นคนเที่ยงตรงเที่ยงธรรมยึดถือหลักการผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกได้รับความชื่นชมชื่นชอบคุณวันชัยถูกเปิดตัวเข้าไปในบ้านจันทร์ส่องหล้าคุยอะไรก็ไม่รู้ตั้งเกือบ 5 ชั่วโมงคุณวันชัยออกมากลายเป็นคุณวันชัยสปีชีส์ใหม่เปลี่ยนสีตัวเองไปหมดเลยออกมาปกป้องแพทองธารออกมาปกป้องรัฐบาลชุดนี้ไม่รู้ว่าใครที่บ้านจันทร์ส่องหล้าให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้หรือเปล่าว่าทำไปเถอะแล้วเดี๋ยวจะแต่งตั้งให้เป็นโฆษกหรือเป็นอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงถ้าผมเป็นคุณวันชัยเนี่ยผมต้องระวังตัวแล้วหลายคนเนี่ยหลวมตัวไปให้คำมั่นสัญญาว่าจะให้โน่นให้นี่ให้ทำนั่นนี่ไปก่อนคุณวันชัยคุณก็รู้เรื่องการเมืองดีคนที่ทำงานให้ทักษิณชินวัตรในอดีตไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรหรือใครหลายๆคนติดคุกกันเป็นแถวเลยตอนนี้แต่ว่าคุณวันชัยอาจจะไม่ติดคุกก็ได้เพราะว่าคุณวันชัยอวยแพทองธารคุณวันชัยเนี่ยทำผมคิดไม่ออกว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะมี2บุคลิกทันทีได้ยังไงห่างกันในเวลาไม่นานคุณวันชัยหมดการเป็นวาระของสวเนี่ยยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำแล้วมาวันนี้คุณวันชัยเปลี่ยนสีตัวเองจน FC หลายคนเนี่ยออกมาด่าคุณวันชัยจนเสียผู้เสียคนเลยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ ผมนี่อับอายขายหน้าแทนคุณวันชัย ผมแต่ก่อนก็เคยชื่นชมคุณวันชัยนะ แต่ว่ามาวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่สมควรชื่นชมคุณวันชัยเลย แม้แต่นิดเดียว ท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมว่าคุณวันชัยสอนสิรินี้เป็นคนที่ใช้ไม่ได้จริงๆนะวันนี้เสียดายวันที่คุณไปแสดงออกในวุฒิสภา แสดงว่าสิ่งที่คุณแสดงออกในสมัยก่อนนั้น คุณเป็นของปลอมใช่ไหม แต่พอมีลาภยศเข้ามา แล้วคุณจะไปทำไมบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้ง 5 ชั่วโมง คุณอย่านึกนะว่าคุณไปทำอะไรแล้วจะไม่มีใครรู้ คนเขารู้กันหมด ถ้าไม่อยากให้ใครรู้ก็อย่าทำ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสาร สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ